สวัสดีเจ้าวันนี้จะมาแนะนำต้นผักเสี้ยนนะเจ้า ต้นผักเสี้ยนต่างนี่เปิ่นจะนิยมกินกันนะเจ้าเป็นส้มผักเสี้ยนนะเจ้า อันนี้จะเป็นดอกของต้นผักเสี้ยนนะเจ้า อันนี้เป็นผลหรือว่าเป็นฟักเป็นเมล็ดของผักเสี้ยนเจ้า ในหนึ่งต้นผักเสี้ยนนี่ก็จะแตกกิ่งแขนงออกไปนะเจ้า เวลาเขาจะเก็บยอดเอาไปคั่นส้มนะเจ้า นี่เจ้า อย่างเช่นต้นนี้นะเจ้า ความสมบูรณ์พันธุ์กะอ่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเจ้า ต้นจะขนาดนี้นะเจ้า สูงจากพื้นประมาณสองฟุตนะเจ้า ถ้าเราเก็บคั่นส้มนะเจ้า มันก็จะลุงก็จะเก็บตรงโคนแบบนี้เจ้า เราจะเน้นเอาเมล็ดมันตอนปลายๆมันปุ่นนะเจ้า ส่วนโคนๆนี่ก็จะบ่เอา ถ้าถ้าตันเก็บนะเจ้า ถ้าบ่ตันก็ปล่อยให้แก่ไปเหมือนกันนะเจ้า นี่เจ้า คือช่วงนี้นี่ สามารถคั่นได้หมดเลยนะเจ้า เพราะมันบ่ตันแก่เลยเนาะ นี่ก่อนเด้อเจ้า คือพอต้นต้นนี่มัน มันจะได้กี่ก้านนะเจ้า เก็บแล้วก็เอาไปฮื้อย่าเถาคั่นนะเจ้า มันก็จะคัดอีกครั้งหนึ่งว่าอันไหนแก่มันก็จะเอาออกนะเจ้า อันไหนที่มันอ่อนมันก็จะเอาไปคั่นนะเจ้า ถ้าเป็นใบแก่ๆแบบนี้เขาก็ตัดออกแต่งตัวนะเจ้า แต่งไปตัวอันนี้นี่ อีก สามสี่ วันก็จะเป็นกิ่งออกมาอีกนะเจ้า เราก็สามารถเก็บไปคั่นส้มได้อีกนะเจ้า ส่วนกิ่งมุมนี่นะเจ้า กิ่งแขนงทางนี้ อ่า แล้วมันก็นี่ กิ่งแบบนี้ เราก็สามารถเก็บได้อีกนะเจ้า ถ้ามันยาวมัน อ่า ใหญ่กว่านี้ เราก็จะเก็บคั่นส้มเองเจ้า ส่วนอันนี้เราก็จะปล่อยให้มันแก่ไว้นะเจ้า ต้นนี้ก็ใหญ่กว่าต้นตะกี้นะเจ้า เราก็จะเก็บคั่นส้มอัน นี่ ตัวกิ่งตัวแขนงแบบนี้เจ้า นี่ นี่ แบบนี้เจ้า เราก็จะเก็บไปคั่นส้มได้ ส่วนดอกมันก็ปล่อยให้มันเป็นฟักแก่ไปอีกนะเจ้า อุ้ยง่ายคือหนึ่งต้นมันก็จะแตกกิ่งแขนงออกแล้วเราก็เก็บยอดตีมันพอคั่นส้มได้เอาไปคั่นส้มนะเจ้า นี่เจ้า ผักเสี้ยนเนาะ ส่วนต้นพันธุ์ตีแก่แล้วเจ้า คือเก็บเริ่มทยอยเก็บ ถ้าอันไหนมันแก่แก่เราก็เก็บเก็บไป ถ้าอันไหนตีบัตันแก่เราก็ปล่อยให้มันแก่เจ้า นี่ เช่นแขนงยอดมันนะเจ้า นี่ เราก็จะเก็บไปคั่นส้มอีกนะเจ้า นี่ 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 แขนงนี่เก็บคั่นส้มได้เจ้า อันนี้เราก็ปล่อยให้มันออกเป็นฟัก บงเริ่มลงแล้วนะเจ้า เพราะว่าบ่ได้พ่นยาเลยเนาะ เป๋นผักเสี้ยนออร์แกนิกของแท้นะเจ้า นี่ อันนี้ อันนี้เฮาก็จะเก็บ เก็บไปทำพันธุ์ต่อนะเจ้า ต้นนี้เก็บแล้วเมื่อกี้เจ้า อันนี้ก็เป๋นก๋านตัดแต่งไว้ในตั๋วนะเจ้า ผักเสี้ยนปี๋นี้ก็บ่ใค่งามเต้าใดเจ้า แต่ก็มีพอได้คั้น คั้นส้มนะเจ้า อันนี้คือแก่จัดแล้วเจ้า นี่มันก็จะแตกออก เดี๋ยวก็จะมาเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นะเจ้า นี่ แก่จัดเลยเจ้า นี่นะ นี่คือต้นนี่คือเก็บไปแล้ว แล้วก็เก็บยอดแขนงมันเอาไว้คั้นส้มแล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะเก็บเมล็ดอีกนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นต้นผักเสี้ยนน้อยเนาะ อันนี้ก็จะตัดยอดไปคั้นส้มได้เลยเจ้า ผักเสี้ยนออร์แกนิกเจ้า